สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนพี่น้องนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของครับเฮีย
อะยัง
วันนี้จะพาเฮียมารู้จักหูฟัง eSport นะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เขาส่งมาให้เรารีวิวเลย
โอ้อยู่ข้างๆป่ะ
เดี๋ยวเราหยิบมา เออหายไปไหนอ่ะ
อันนั้นเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ย วางมาอยู่ครับเฮีย เร็วจริง ๆ เลยนะ เราเนี่ย ไม่ค่อยนะมือไวจริง
เออ
ๆเลย
เออของใหม่ของใหม่ก็อยากลองธรรมดาแหละ
อ่ะ นี่นะครับ หูฟังนะครับ ชื่อว่า 1MORE Spearhead VR Bluetooth in Ear Headphone
เออนี่พูดเอาอีกรอบเนี่ยเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแต่ต้องช้าๆหน่อยนะ <laughs> ก็จริงๆก็เรียกหูหูฟัง One More นะครับรุ่น
อ่าวันวันมอ
รุ่น Spearhead นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังสาย gaming นะครับ
อื
ซึ่งวันนี้ผมจะมาเหลาให้เฮียฟังกับพร้อมกับท่านผู้ชม
ม โอ้แต่ว่าถ้าเกิดสาย gaming นี่ต้องฟังแบบไอ้พวกต้องมี visual effect เยอะ
ใช่ครับ เป็นหูฟังที่ต้องบอกว่าเป็นก็เรียกว่าระบบ ทรี ดีนะ
ๆอืม
ซึ่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ที่เฮียให้เห็นอยู่ในกล่องนะครับ ก็คือรูปแบบการดีไซน์นะครับต้องเริ่มต้นก็ต้องบอกว่ารูปแบบการดีไซน์นี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นหูฟังคล้องคอนะครับ
อืม
หูฟังคล้องคอนะครับ หูฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เล็กของคอ
ใช่
ไม่ได้แบกไว้บนบ่า
ไม่
อยู่บนบ่าพอดี
เจอคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆจริงๆเลยอ่ะเขาเรียกโค้งคล้องอ่าโค้งคล้อง
เออเออเออ เออโค้งคอเออ
อ่าโค้งคล้องอ่ามีโค้งคล้อง ซึ่งต้องบอกว่าสีเนี่ยโดนใจนะ แดงดำเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ชอบสีดำนะ
อืม อันนี้รูปทรงคล้ายๆนะดูอย่างนี้คล้ายๆเหมือน แอล จี
อืมอืมที่เราคุ้น
แต่จริงๆอ่ะข้อดีที่รูปทรงแบบเนี้ยมันมีข้อดีของมันอยู่นะ
ๆมีข้อดีอะไรครับเนี่ย
คือหนึ่งในเรื่องของแบตเตอรี่
อืมอืมแบตเตอรี่
มันเก็บแบตเตอรี่ได้ได้ได้เยอะกว่า
อ่าแล้วแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยน้ำหนักเบาด้วย
อืม
สามสิบสอง กรัม
อ๋อเหรอ
อ่า น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮียเปิดให้ดูสักนิดนึง ผมว่าดีไซน์เริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่า
ได้ได้
เรามาดูที่ดีไซน์ก่อน ดีไซน์เฉพาะกล่องก่อน
เปิด
อ๋อไม่ใช่ <laughs> มาด้านหลัง จริงๆก็มีบอกรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ดีไซน์กล่อง จริงๆอยากให้ดูตรงนี้ก่อน ไอ้ข้างๆเฮียเฮียเห็นไหม
อื
เขามีแบบใส่รายละเอียดนะว่ารูปแบบนะ
ม
เรื่องของตัวคู่มือคร่าวๆว่าปุ่มตรงไหนดีไซน์ออกแบบยังไง
อืม
โอ้โห
อ๋อ
อืม อันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการดีไซน์กล่องนะครับ แล้วก็ตัวหูฟัง นะ ดีไซน์ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการโค้งมนแล้วก็มีสายสีแดงด้วย หูฟังก็เป็นสีดำ
โค้งมนคล้องงอเอ้ยคล้องคอเออ
อ่า คอโค้งมนของคออ่ะ
เออ
อ่ะ รบกวนเฮียแกะออกมาสักนิดนึงนะครับ
เออต้องแกะดีๆหรือว่า
อ่ะแกะตาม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 สไตล์เฮียดีกว่า
อ่า
ถ้าตามสไตล์เฮียก็ต้องไปแกะคนแกะดีๆ
ได้ได้ได้
อ่า เอาใจเย็นใจ
ก็บอกตัดสไตล์
อ่าน่ะนี่นะครับ
อ่า
ก็จะเห็นว่าตัวหูฟังเนี่ยนะครับ มันมีในส่วนของสายนะครับ แล้วก็
อ่า
ตัวข้างในเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ
ปึ๊บอ่า เราอันนี้ดูเราดูของข้างในก่อน
อ่า ก็คือการออกแบบดีไซน์การเก็บนะครับ ก็ดูหรูหรานะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูลามาเห่า
หมาเห่านะ
อืมอ่ะ
อ่า
ปึ๊บ เราตรงนี้มีอะไรนะ อ๋อ
มีคู่มือนะครับ
โอเค
แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวนี้เป็นตัว Micro ยู เอส บี นะ ยังไม่ใช่เป็นยังไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ยู เอส บี Type C
อ๋อ
อ่านะครับ แล้วก็มีคู่มือ
มีคู่อ๋อนี่คือคู่มือของเขาอันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของเขา
นะ อ่า อ่า ขายต่อด้วยไง ซื้อปุ๊บขายเพิ่มอีกต่างหาก
อืม
<laughs> อ่า
โอเคโอ้ว้าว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 
ว้าวว้าว อะไรเห็นโลโก้นี้ ว้าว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 เลยนะเราเนี่ย
โอ้เนี่ยอยากได้
อยากได้อ่า
อืม
เรื่องของการดีไซน์ อันนี้ก็จะบอกต้องบอกว่า
ใช่ใช่
One More เนี่ยเป็นแบรนด์ถ้าเกิดคุณเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นในสไตล์แบบ e-sport ด้วย
อันนี้อันนี้เป็นหูฟังด้วยป่ะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาตุ๊กตา
<laughs>
มีมีสติกเกอร์ด้วยนะอ่าเขามีสติกเกอร์ด้วย
เออ โอ้เย่
อ่าให้รู้ว่าใช้ One More
เออ ใช่แล้วก็มีบางโอเคอ่ะ
นะครับ อืม
อันนี้เราแยกไปก่อน
แล้วก็มีจุกมีจุกเพิ่มมีสองอันนะครับสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนหรือขนาดไซส์จุกหู
อ๋อก็คือขนาดขนาดของจุกหู
ไม่เท่ากัน
ใช่เรา อ่ะเราเราไม่ได้แกะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขายต่อไม่ได้
<laughs> อ่ะ ต่อมาเดี๋ยว ข้างในเนี่ยมันจะมีอันนึงก็คือถุงครับเนี่ย
ถุง
ถุงใส่ อ่า หาสิ หาสิ มันอยู่ข้างใน <laughs> มันที่มันเปิดได้มันเปิดได้อ่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้
อ่า
โอ
นะครั้บ เดี๋ยวเกิด เอ๊ะ บอกมี
ใส่ใส่ถุงใส่ถุงนะเราอ่ะ
อ่า นะครับ นี่ก็คือมีถุง
เฮ้ยถุงสวยว่ะ
นะครับ เป็น สำหรับการเก็บได้ด้วยนะครับ
อ่าส่วนอันนี้นะครับ
อ่า อืม
อันนี้
อืม
โอ้โหเราต้องค่อยๆแกะ
อืม
อืม
อ่า รูปแบบดีไซน์เนี่ยนะครับ
โอเคต้องค่อยๆดึงครับ เดี๋ยวจุกหลุดครับ
<laughs>
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีอาการเปิดจุกครับ
เปิดจุกใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า
อ่ะขออนุญาตเอานี่มา
อ่า
ให้คุณผู้ชมดูก่อนนี่ อ๋อโอเคนะดูตรงนี้มีปุ่ม
คือ ด้านข้าง อ่า นั่นนี่ปุ่มนะครับ
อืม
มันจะมีปุ่ม power นะครับ เป็นปุ่ม power นะครับ ตัวกลมๆเนี่ย พร้อมกับตัวรับนะครับ
อื
กด pause หยุดนะครับ
ม
แล้วก็กดรับสาย ในปุ่มเดียวนะครับ
อืม
อย่างนึงก็คือเป็นตัวไมค์ นี่ตรงนี้เป็นตัวไมค์
ตรงนี้ตัวไม้
ไมค์นะครับ แล้วก็กลุ่มเพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
โอ
ซึ่งอันนี้จะไม่มี
้
ก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานแหละ ต้องบอกว่าตัวนี้จะไม่มีการ playback นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ อีกด้านข้างนึงไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็คือ
อะไร เป็นในส่วนของ อ่า ปกตินะครับ
เฮ้ยน้ำหนักเบาจริงว่ะ
เบา เบาครับ สามสิบสองกรัมครับ
เออเออเบาเบาจริงเบาจริง
เขาบอกว่าเบามาก แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่จะให้เห็นสังเกตก็คือยาง ยางนี้ยางซิลิโคน
อืม
คือตัวผมทดสอบแล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือไม่เจ็บ
อืมก็คือมันไม่มันไม่ใช่เป็นพลาสติกแข็งที่เราใส่นานแล้วจะบาดคอใช่ไหมอืมก็โอเคเข้าใจ
อ่า เวลาใส่นานๆไม่ได้ อืม อ่า แล้วก็ ตัวดีไซน์อันนึงก็คือที่มีเสน่ห์ก็คือตัวนี้ฮะ
อืม
พอเราเปิดมาปุ๊บมันจะมีไฟเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวตอนทดสอบเดี๋ยวจะให้เห็นนะครับอ่า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่
อ่า อ่า
ไอเราก็ใจร้อนนะ
นะครับนี่คือรูปแบบรูปแบบทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของวัสดุที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าตอบโจทย์ตรงที่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกน้ำหนักมันเบา
อุ๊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 
อ่า เห็นไหมเห็นมีไฟไหมอ่า
เออว่ะ เออว่ะ
แล้วก็เรื่องของตัว แอล อี ดี เนี่ยก็เป็นเสน่ห์ของตัวนี้สำหรับสาย e-sport น่าจะชอบ
อืม
นะครับ แล้วตัวจุกในส่วนของจุกยางรองหูเนี่ยจะบอกเลยว่านิ่ม
อืมใช่ใช่
ไม่ไม่เจ็บนะครับ
แล้วก็ตัวอักษรที่แยก แอล อาร์ เห็นเด่นชัดเจนมาก
อืมนะครับอันนี้ก็คือถ้าแยกไม่ได้อีกก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเลย
เออคือตัวตัวอักษรเขาใหญ่นะเนี่ยเห็นเด่นชัดเจนมาก
อ่า
แอล อาร์
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบดีไซน์แล้วก็วัสดุ
เห็นไหมฮะ เออ โอเค
อืม วิธี
เอ่อลักษณะของหูฟังนี้ก็เหมือนกับหูฟัง in-ear
อืม
ทั่วๆไปที่
ใช่
ที่โอเคในเรื่องของการออกแบบสายตรงนี้สั้นนี้สั้นเออ work อะ
ดูเป็นไง อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียคล้องคล้องคล้องสักนิดนึงครับ
ดูดีดูดี
คล้องสักนิดนึงอ่า นี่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  <laughs> ไม่ใช่
เอานุก
ไม่ใช่นักมวย
<laughs> ของมาอะไร
คล้องมาอะไรอ่ะลองคล้องดู เป็นไง
อื
เออ
มดูดูหายไปในคอกูเลย
<laughs> นี่ก็คือ
คอคอใหญ่ไปหน่อย
ก็คือนิดนึงก็คือตรงนี้เวลาเราปรับเนี่ยเฮียก็จะใช้มือการปรับอ๋อ
อ๋อ ลูกโอเคตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกแข็ง
อ๋อ อืม
ที่เป็นสัญลักษณ์บวกลบ
ใช่ อ่ะ
แล้วก็วงกลมๆอ่า
ซึ่งมันทำให้เราสะดวกตรงนี้ว่าอ๋อบวกนะลบนะรับสายนะแค่นั้นเอง
อ่าอ่า เออบวกนะลบนะอันไหนแปลงร่าง
อ่า <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะ
<laughs> โอเค
แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากในวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับก็คือแค่กดให้มันเป็นไฟอย่างเงี้ยเดี๋ยวขณะที่เฮียเห็นเนี่ยก็คือมันจะมีไฟไฟตรงนี้ ไฟตรงตัวอุปกรณ์ครับอ่านี่เฮียลองกลับมาที่ตัวอุปกรณ์สักนิดหนึ่งนะครับ อ่า
อ่าอันนี้
ไฟมันอ่าไฟจะกระพริบอย่างนี้แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ
อ่า
สลับกันเนี่ยยังไม่เชื่อมต่อสมมติว่าผมเชื่อมต่อแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาตัวสมาร์ทโฟนผมมาเชื่อมต่อนะ นะครับ ก็คือเดี๋ยวลองเชื่อมต่อให้ดูก่อนนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับก็คือมันจะขึ้นมาเป็น 1MORE Spearhead VR เลย
อืม
นะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บไฟจะเป็นสีน้ำเงินละแล้วก็จะหายเห็นไหมหายไปละ เนี่ยไฟหายไม่ต้องตกใจนะไฟหายเฮ้ยอะไร
เออ แจ้งความ
แจ้งความไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วนี่แค่นี้เองครับเสร็จแล้วเรียบร้อย จุดเด่นของตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจากที่ลองฟังมาแล้วนะครับต้องบอกว่า
ครับ
เริ่มต้นจากเรื่องของพลังเสียงก่อนเนี่ย
อื
พลังเสียงตัวนี้เขาเป็น
ม
Duo Driver ซึ่ง
อืม
ถ้าฟังแล้วนะอันดับแรก Duo Driver เนี่ยเขาผลิตโดยใช้อะไรไทเทเนียม
อืม
ไอไทเทเนียมเราพอรู้จัก แต่กราฟินเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ
มันคืออะไร
เขาบอกว่าจริงๆกราฟินเนี่ยเป็นแร่ตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมามาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ อืม
มีความทนทานแล้วก็มีวัสดุที่เขาเรียกว่าแข็งแรงนะนอกจากนั้นก็คือตัววัสดุพวกนี้มันยังเป็นวัสดุที่ช่วยให้การใช้งานเนี่ยได้นานขึ้น
อืม กราฟีนอยู่ในกลุ่มประเภทคาร์บอนป่ะ
คาร์บอนถูกต้องเลยมันถ้าเกิดเราไป
อ่า ก็คือผม แค่ตรงนี้นึกนึกเทียบกับว่ากราไฟต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถูกต้องถ้าเกิดไปฟังนะครับก็จะไปบอกว่ามันกากาไฟกาฟินเนี่ยจะคุ้นหูแล้วก็บอกว่ากราฟินเนี่ยเป็นหนึ่งในเหมือนกับไส้ดินสออ่ะ
อืมอืมอืม ครับ อ๋อ
อ่าแต่ว่าอยู่ในชั้นชั้น layer เป็น ทู ดีนะอันนี้ก็คือเขาออกแบบมา
อืม
ซึ่งจากจากที่ลองฟังแล้วอ่ะแรงขับออกมานี่ถือว่าใช้ได้ผมบอกเลยว่าแรงขับออกมาใช้ได้ก็คือถือว่าดีเลยล่ะนะครับ แต่ส่วนสำคัญของเขาเนี่ยเสน่ห์ของตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าในส่วนของ ทรี ดี Virtual นะครับก็คือการเล่นเกม ผมลองเล่นบน
อืม
พับ จี อะไรเงี้ยหรือการดูหนัง
เล่นด้วยเหรอ
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นเป็นนิดนึงยิง
เล่นเป็นเหรอ โอ้ตาย
ไปไปดูไปถูกเขายิง
อ๋อได้คุยคุยได้ไม่อายเด็ก
ไม่อายเด็กก็คือต้องบอกว่าพอคุณได้เล่นนะครับคุณจะรู้เลยว่า เสียงเครื่องบินเสียงการยิงเนี่ยมันจะมีมิติ
อืม
หมายความว่าเราเดินเข้าไปใกล้กับศัตรูเนี่ยจะมีการยิงกันใช่ไหมเขายิงกันเราจะเดินเข้าไปใกล้เอาระยะมันใกล้ๆแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม อืม อ๋ออ๋อ เฉียวหัวเฉียวหัวยิงเฉียวหัวอย่างเงี้ย
อ่านะ อ่าเครื่องบินบินมาอย่างเงี้ยนะครับคือให้มิติของเสียงได้ดีมาก
อืม ก็คือในเรื่องของ range ของของเสียงอ่ะฮะจะกว้างหน่อย
อืม ใช่ครับซึ่งถ้าใครเป็นสายเกมต้องถูกใจแน่นอนนะครับ
อืม
ต่อมาอีกอันนึงก็คือสายดนตรีล่ะเป็นยังไงบ้างจากที่ลองแล้วนะครับก็สายดนตรีเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มันจะมีความเสน่ห์ของมันคือมันแยกเสียงไงคือมันมันมีมิติของเสียงพอมันมิติของเสียงเนี่ยมันจะแยกเสียงร้องเสียงดนตรีแล้วเกิดถ้าเกิดคุณไปเจอกับเสียงที่เป็น
อืม อืม อืม
ทรี ดี เนี่ยคือเขาทำเขาเรียกว่าการบันทึกเสียงแบบเขาเรียกว่าให้น้ำหนักเสียงเนี่ยเป็น
อืม
ทรี ดีใช่ไหมแยกอุปกรณ์ว่ากลองอยู่ตรงนี้นะเปียโนอยู่ตรงนี้นะ กีตาร์อยู่ตรงนี้นะมันจะให้ตำแหน่งของเสียงด้วย
เสียงสามมิตินี่นะทรีดี
อ่า และยิ่งถ้าไปดูภาพยนตร์นะครับบอกเลยครับใช้ได้ดีเลย เพียงแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ก็คือเบสที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้แบบมันก็ออกเป็นเบสเป็นลูกเหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อมันแยกออกมาเนี่ยมันจะให้ตำแหน่งไง
อืม อืม
เสียงคนร้องอยู่ที่เบสอีกอันนึงมันจะทำให้คนบางคนที่แบบไม่ได้สายฟังแยกตำแหน่งเสียงเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยมันทำไมมันแยกกันเยอะเหลือเกิน
อืม อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดคนชอบฟังแบบเรื่องของการแยกเสียงเนี่ยถูกใจแน่นอน
อืม
มาอย่างนึงก็คือเรื่องของฟังก์ชันพิเศษดีกว่า เมื่อกี้เราพูดถึงประสิทธิภาพไปแล้วนะครับโดยรวมผมบอกเลยว่าใช้ได้ดีเลยถ้าใครที่เป็นสายดนตรีสายเล่นเกมนะครับ
อืม อืม
ตอบโจทย์แน่นอน มาดูในเรื่องของฟังก์ชันพิเศษที่ผมบอกว่ามันมีเสน่ห์ตรงนี้ เราบอกว่าเฮ้ยมันใช้สายที่เป็นไมโคร ยู เอส บี ถูกไหม
อืม
ตัวนี้ไม่มีข้อเสน่ห์ก็คือชาร์จแบตเตอรี่ครับเนี่ย
อืมเดี๋ยว
ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าใช้แค่ หนึ่งชั่วโมงนะครับเต็ม
อันนี้อันนี้จะเป็นพอร์ต
อ่า
Micro ยู เอส บีที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่
ใช่ครับตัวนี้ครับ นะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มครับแล้วลองจริงหนึ่งชั่วโมงเต็มจริงครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ย
ชั่วโมงนึงเหรอ
ชั่วโมงเดียวครับเต็มเลย
แล้วในหนึ่งชั่วโมงที่ชาร์จหนึ่งชั่วโมงแล้วเวลาเต็มแล้วระยะเวลาการใช้
ใช้เนี่ยตามในคู่มือของเขาเนี่ยหกชั่วโมงแต่อยู่ที่การใช้งานแหละการใช้งานผมเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงใช้ได้มันอยู่ที่งานที่ใช้จริงๆเพราะว่าบางอย่างเนี่ยใช้ระดับเสียงไม่เท่ากันนะครับระยะก็มีผลนะครับแล้วก็
อื ม อื ม อืม
ตัวอีกอันที่เป็นเสน่ห์ของตัวนี้เลยนะ
ครับ
สิบนาทีเขาบอกเคมชาร์จได้สิบนาทีนะชาร์จสิบนาทีใช้ได้สามชั่วโมง
ว้าว
คือมันเหมาะกับการที่พกไปเหมือนกับคนสายเล่นเกมอ่ะเอ้ยแบตมันใกล้หมดชาร์จสักสิบ
เออเออเออ ชาร์จกับ power bank
ชาร์จกับ power bank สักสิบนาทีอ่า
เออก็เล่นต่อได้ฟังต่อได้
ก็ เล่นต่อได้นะครับซึ่งการใช้งานจริงเนี่ยจากที่ลองก็คือประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงพอได้มันอยู่ที่ว่าคุณใช้อะไรอย่างที่ผมบอกคือเวลาการใช้งานพวกหูฟังเนี่ยก็อยู่ที่ระยะสัญญาณการทดสอบและการใช้งานเพราะตัวนี้ใช้บลูทูธ
อืม
สี่จุดสอง ระยะคือสิบ
อืม
เมตรระยะคือ สิบ เมตร ก็ถือว่าใช้งานได้ดี
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นจุดไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องของตัวเสน่ห์ของฟังก์ชันตัวนี้ก็คือเรื่องของไมค์นะครับเขามีระบบเขาเรียกว่าตัดเสียงรบกวน
อืม
อี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ก็คือช่วยในการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ
อืม อืม
เอาละครับจากที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วนี่ต้องให้สัมผัสจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าโม้
เดี๋ยวขออยู่เดี๋ยวขออยู่โลกส่วนตัวก่อนนะ
อ่าก็
อ่าฮะ
ถ้าเกิดคุณได้ลองฟังแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าจากฟังก์ชันที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยอารมณ์ของหูฟังที่มีการแยกเสียงเนี่ยครับมันตอบโจทย์ในเรื่องของการให้น้ำหนักและที่สำคัญก็คือเสียงรบกวนนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยผมพูดไปตอนนี้พี่เอกแทบไม่ได้ยินผมเลยได้ยินเสียงไหมเห็นไหมคือตอนฟังเนี่ยต้องแต่ก็เป็นข้อควรระวังนะครับตอนนี้ให้เขาฟังไปก่อนนะครับแล้วหูฟังตัวนี้นะครับก็จะตัดเสียงรบกวนได้ดีมากแต่สิ่งสำคัญก็คือเวลาฟังก็ไม่ควรเดินทางหรือแบบข้ามถนนนะครับขับจักรยานเงี้ยมันเนื่องจากมันตัดเสียงรบกวนได้ดีอาจจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างทำให้บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องควรระวังนะอันนี้เพลินมากนะเป็นไงบ้างครับกับการทดสอบมาแล้ว
คือจะบอกว่าตอนตอนที่ลองแล้วนะ
อืม
เสียงเสียงของของเบสเนี่ย
อืม
มันมาเป็นลูกเลย
อืม
โอ้แบบคือถ้าสมมติว่าอย่างตะกี้ลองลองฟังเพลงออกสไตล์ฮิปฮอปเนี่ย
อืม
ซึ่งฮิปฮอปเนี่ยเขาจะใช้เสียงเอฟเฟกต์ของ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 เบสเนี่ยที่แบบตุ้มตับตุ้มตุ้มซึ่งเอ้ยมันมันมามันมันมามันมาลูกคล้ายๆกับเออเราใช้หูฟังโซนี่แต่อันเนี้ยมันจะไม่มันมันจะไม่จะไม่กระด้าง
เบรกอ่า อืม อ่า
เออมันจะนุ่มมันจะแบบมันจะว่าเหมือนกับว่าเออเฮ้ยมันมีซับวูเฟอร์อยู่มันคางแบบมีเสียงคางเออนี่ถือว่าโอเคนะเรื่องของเสียงเบส
อ่า ครับผม
ที่มันมาเป็นลูกๆเลย แล้วก็เรื่องของเสียงคนร้องที่ที่ฟัง เออ
แยกไหม
ใช้ได้เลยเสียงเสียงเขาร้องเป็นเสียงเขาร้องตะกี้เออลองแค่ลองฟังเพลงจาก
อืม
YouTube ก่อนดูดูเอ่อมิวสิกวิดีโอ
ครับผม ครับผม
อ่าแล้วก็มาลองฟังเพลงจากไอ้ Spotify
ครับผม
อ่า ซึ่งการฟังเพลงจาก Spotify เนี่ยโอเคเลยเสียงเสียงเพลงที่ฟังนี้ทำทำทำเราว่าเออเฮ้ยมันเออว่ามันแล้วก็มาที่ลองฟังเสียงพวก Sound Effect
อืม
อืมเสียง Sound Effect ของของคนที่เขาทำเอาไว้
ครับผม
เออซึ่งผมก็อยากจะรู้ว่าเสียง Sound Effect เนี่ยเวลาที่เขาทำเป็นไงมันจะมีทั้งเสียงกอดกอดเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะมัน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 ได้นะมันได้อยู่
อืม คือ
สุดท้าย
อ่า
ลองดูหนัง
ใช่
อ่าฮะลองดูหนังซึ่งตะกี้ผมเปิด Netflix อ่ะผมก็ดูหนังโอ้อภิมหาสงครามทรานส์ฟอร์เมอร์
อืม
อืม
ตำแหน่งเสียงเป็นไงเนี่ยโอเคไหม
โอ้บอกแล้วเสียงเสียงเครื่องบินผ่านนี่ยังกระฉี่เฉียวหัวเลย
<laughs> คือเสน่ห์ของมันคือมิติเสียงผมว่า
ได้ได้บิดเสียงมันได้เล่นเสียงมันได้เออ
อืม อืม เอาล่ะมาพูดถึงทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาดีกว่าราคา
เท่าไหร่
ในตัวนี้นะครับ
เออเออ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ขายนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
พันสามพันสามทอนบาทเดียว
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าถ้าพูดถึงตอนนี้นะครับราคาถูกมากเพราะในเว็บไซต์นะ
เหรอ เหรอเหรอ
ในเว็บไซต์ของ One More เองราคาของเขาคือ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ก็คือ
โอ้
สองพันสี่ร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกด Shopee
เดี๋ยวจะกดใช่ไหมครับอย่าพึ่งครับต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณก่อนร้านนะครับที่ส่งมาให้เรานะครับ
ทำไมอ่ะ ครับ
ชื่อร้านคือ Youpin Xiaomi ที เอช นะครับ
อ่าจริงเหรออ่ะเดี๋ยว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 
อ่า สามารถ ไป search ได้ครับซึ่ง
หาก่อน
ใครที่สนใจนะครับก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถไปกดดูได้นะครับราคาอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าถูกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีโคยเยอะมีโคยเยอะ
<laughs> เหมาะเลยเหมาะ
เอาเอาเอาโคยรถก่อน
เอาก่อนแล้วก่อนรีบปิดรายการก่อนเร็ว
เอออ่ะอ่ะรีบรีบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจะไปช็อปก่อน
อ่า อ่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Catch ไฟว์ ไอ ที ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ
สวัสดีครับช็อปก่อนนะ
เออใจเย็นใจเย็นเผื่อด้วยเผื่อด้วย
อ่ะสองอันเหรอ
สองอัน
ตังค์ไม่พอ